ไปดูหนุ่มร้านยางชื่อดังเมืองชลครับ งงสิฮะซื้อรถหรูมาให้กับคุณแม่นะครับชาวเน็ตเห็นในโพสต์ แล้วคล้ายๆคุณแม่ที่เป็นแม่ของคุณแตงโมฮะ
อื
ที่เป็นดาราเนี่ยนะครับก็เข้าใจผิดครับก็เลยมีคอมเมนต์ต่อว่าต่อขานนี่เยอะมากนะครับบอกไปรับเงินแล้วมาซื้อรถหรือเปล่ามาดูเหตุการณ์นี้ครับ
ม ค่ะ
กรณีที่มีการแชร์โพสต์จากเพจหนุ่มเม้งการยางชลบุรีครับนี่ภาพนี้เลยฮะเป็นเหตุครับก็ โดยโดยเพจโดยภาพนี้เนี่ยมีการโพสต์ข้อความว่าเลิกงามยามดีรถแม่ขอให้ขับขี่ปลอดภัยเงินต่อเงินเจ้ามหาเฮงห้าห้าห้าและเลิกงามยามดีเบาได้เบานะห้าห้านี่แล้วก็มีการโพสต์รูปภาพของครอบครัวเมื่อสักครู่นี้นะครับขณะที่กำลังรับรถหรู
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงครับแล้วมีการยืนถือดอกไม้ช่อใหญ่กระทั่งมีเพจชื่อว่าคนใต้ ดอทคอม นำรูปภาพนี้ไปโพสต์ต่อครับกระทั่งมีชาวเน็ตเนี่ยโอ้โหเสียงแตกครับ <laughs> บอกว่า ต้องเป็นคุณคุณแม่ของคุณแตงโมที่เป็นดาราอย่างแน่นอนนะครับกระทั่งมีการถกเถียงกันแล้วก็แชร์ต่อๆกันออกไปครับทำให้ความเข้าใจผิดเนี่ยเกิดในวงกว้างฮะดูก็คล้ายนะฮะคล้ายเลยนะครับ
ค่ะ แต่เหมือนเหมือนมากค่ะ
ทางด้านของนายอลงกรณ์แซ่ตั้งอายุสามสิบเก้าปีหรือนายหนุ่มคนนี้แหละครับซึ่งเป็นลูกเขยครับก็เล่าให้ฟังครับว่าคือเมื่อวานเนี่ยพาแม่ยายไปซื้อรถแล้วก็เอารูปถ่ายเนี่ยมาโพสต์ครับนี่มองมุมนี้ก็คล้ายๆนะครับจากนั้นก็มีการแชร์โพสต์ออกไปกระทั่ง มีเพจ ชื่อดังเพจหนึ่งเนี่ยก๊อปภาพไปโพสต์ต่อจนมีคนเข้าใจผิดมีการคอมเมนต์ต่อว่าต่อขานต่างๆนานาครับถึงการได้รับเงินมาและเอาไปซื้อรถโอ้โหสบายใจเฉิบเลยนี่ฮะแล้วก็มีเงินใช้มากมายกระทั่งตนเนี่ยได้ไปเจอโพสต์นี้เข้าก็เลยทักไปบอกกับทางแอดมินของเพจนี้นะครับว่าคนนั้นเนี่ยเป็นแม่ของตัวเองจริงๆไม่ใช่แม่ของดาราที่ที่ไม่ใช่ของคุณแตงโมที่เป็นดารานะครับทางด้านของนางสุนันทานิ่มสุวรรณผู้ที่อยู่ในรูปนะครับก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่มีการแชร์โพสต์ออกไปก็มีหลายคนแซวแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยโทรมาถามครับแต่ตัวเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่ามีการ
ค่ะ
ให้ทางเพจเนี่ยลบไปแล้วนะครับตนก็อยากจะให้มันจบๆไปไม่อยากมีปัญหาอะไรนะครับทางเพจก็ลบให้แล้ว